ตรงนี้ก็จะเป็น ปากคานก่อนที่จะเข้าคานเรือนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะ ติดชายทะเล ครับคานเรือปากน้ำระยองครับ ข้ามทางกัน เดี๋ยวนี้มาเป็น อยู่ชายทะเลกันนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาเที่ยวนะครับมา เอาอาหารมาปิ้งย่างกัน แวะมาหาเสบียงตุนไว้กินก่อนเดินทาง นี่อะไรนี่3 ตัว 100ตัวละ35โอ้ยเลขสวยเนี่ย ซื้อหวย <laughs> ขายดิบขายดีแถวนี้20แถวนี้25หมึกแถวนี้ขายดีเนี่ย35 3 ตัว 100เนี่ย หวยว่าวันนี้วะ ไส้กรอกย่าง เป็นไส้วุ้นเส้นเนาะ นะครับผ่านไปผ่านมาดูครับคนกำลังมาเนาะ คนกำลังมา อ๋อนี่เครื่องบด เห็นแต่เขาบดกัน จะมาชิมไส้กรอก ถ้าอร่อยก็เอาถ้าไม่อร่อยก็เอา <laughs> พ่อค้าบอกรับรองอร่อยแน่นอนครับ เขาบอก นะครับเอามาชิมเล่นๆก่อนถุงหนึ่งเนาะเอามาชิมก่อน ถ้าอร่อยก็ซื้อเอาอีก ตามด้วยพริกครับ พริกไม่เผ็ดเลย พริกไม่เผ็ดครับ โอเคครับเป็นว่าเรียบร้อยนะครับ100เอายกอยู่ดิ นี่ครับ100อุดหนุนพี่เขาไป โอเค ครับหลังจากที่เราได้ลูกชิ้นกันแล้วก็ ไปเจอกันที่เรือนะครับจะเป็นโซนเรือนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงเรือกันแล้วนะครับ มาครับกินไส้กรอกกัน เติมพลัง อร่อยอยู่นะร้อนๆเดี๋ยวรอ เน่ามะ กินก่อน
มาคนนี้
พริกหวานหวานร้านเนี้ย ลองดูเลย
ทางเดินไปถึงไหนอ่ะ เดินไปถึงไหน
ไปไหนนี่ อยู่ชายหาดนี่ ไม่จะไปไหนร้อนนะไม่ไหวร้อนนะ
เดี๋ยวไปหาไม่เจอเดี๋ยวจำนี้
อร่อยนะเติมพลังค่อยเดินทางกันครับ